สวัสดีครับ คอบอลแฟนเพจราคาคุย พบกับผม คุณชายรอง ค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนวันศุกร์นะครับ เวลาประมาณตีสองครึ่งในบ้านเรานะครับ จะพาไปชมนู่นเลยจูเปลาลีกของเบลเยียมนะครับ ต้องเรียกว่าคู่นี้เนี่ยจะเป็นมวยถูกคู่ที่มาเจอกันสองทีมนี้ในจังหวะนี้เลยนะครับ นั่นก็คือโรยัลแอนเวฟนะครับกับสตองดาริอาสนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยอยู่อันดับสามและอันดับสี่ของตารางคะแนนนะครับทำการไล่ล่าหาคะแนนเพื่อจะรักษาพื้นที่ในการไปเล่นทั่วยุโรปกันให้ได้ทั้งคู่นะครับ อย่างน้อยก็เข้าไปรอบคัดเลือกของ ยูโรปาลีกก่อน อย่างน้อยนะครับสองทีมนี้เราก็เคยได้ยินชื่อคุ้นหูอย่างสตองดาริอาสกันอยู่แล้วนะครับในเวทีทั่วยุโรปก็มีให้เห็นกันเตะกันอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูสถิติที่เขาเคยพบกันมาหกครั้งหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผู้มาเยือนอย่างสตองดาริอาสเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับชนะได้ถึงสามส่วนโรยัลเนี่ยสามารถชนะได้เพียงครั้งเดียวเองนะครับแต่ถ้าเกิดเรากลับมามองในผลงานในลีกของทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าดีทั้งคู่ชนะต่อเนื่องเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำมาด้วยกันทั้งคู่นะครับฟอร์มกำลังสดทั้งคู่เพราะฉะนั้นการเจอกันของคู่นี้ณตอนนี้ก็เลยมองว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับเป็นการขับเคี่ยวอันดับสามอันดับสี่เพื่อจะแย่งขึ้นไปเป็นที่สองของตารางเป็นรองจ่าฝูง จ่าฝูงแน่นอนครับว่าเป็นลาซิ่งเก้งเนี่ยมันจะไล่ยากนิดนึงนะครับเขานำโด่งมานิดนึงนะครับแต่บอลยังไม่จบฤดูกาลอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมันน่าจะเน้นรัดกุมกันทั้งคู่ อาจจะเป็นเกมบุกแบบระวังหลังต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับอย่างน้อยก็ไม่ให้เสียประตูกันก่อนนะครับอาจจะออกมาเกมแบบเบียดเบียดสูสีสูสีกันหรืออาจจะออกหน้ากว้างไปเลยแบบสนุกเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าให้คุณชายลองเลือกข้างสักหนึ่งทีมในคู่นี้คุณชายลองมองว่าไปอยู่อย่างผู้มาเยือนนะครับสตองดาริอาร์ตดูจากสถิติแล้วดูจากรูปเกมดูจากขุมกำลังทีมในตอนนี้ผมว่ามีภาษีดีกว่าเพราะฉะนั้นฟันธงคู่นี้นะครับอยู่ทีมเยือนอย่างสตองดาริอาร์ตนะครับน่าจะได้ลุ้นสนุกกว่า ขอให้คอบอลทุกท่านเฮงๆนะครับ